ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
HarmonySecret
ดิวแล้วชอบเล่นเลย เย้
สวัสดีค่ะ ลูกหมีค่ะ
สวัสดีค่ะ สัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ เบลเล่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลิลลี่ค่ะ
ตอนเช้ากินอะไรมา
เฮ้ย ตอนเช้าเหรอ เฮ้ย กินอะไรอ่ะลืม เฮ้ย ตอนเช้ากิน อ๋อ ข้าวไข่ดาว
แมวร้องไงคะ
เมียว
ท่าโพสประจำตัว เมื่อคืนนอนกี่โมง
อู้ตี 3ค่ะ
โอ้ย
ขอสามคำให้คนข้างหลัง
สวยน่ารักเก่ง
อ้อนให้ดูหน่อยค่ะ
นะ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 
ถ้ามีพลังพิเศษอยากมีพลังอะไรคะ
อยากมีสามารถดูอนาคตได้ค่ะ
อาหารที่ไม่ชอบกิน
สตอกับกระถินค่ะ
เจอผีทำไงคะ
จะสู้เพราะว่าไม่อยากแพ้
ใครขี้งอนที่สุดในสี่คนนี้
สัญญาค่ะ
เพลงที่ชอบฟังช่วงนี้
เฮ้ย เพลงอะไรอ่ะ
เพลงตัวเองไปเลย
เธอคงมีแฟนแล้วเนอะ
อยากถามคนข้างหลังว่าอะไรคะ
ทำไมต้องแย่งเขาไปจากเราด้วย
แล้วทำไมต้องแย่งเขาไปจากเราคะ
ก็ฉันชอบของฉันเหมือนกัน
อ่ะประโยคที่ได้ยินแล้วเขินที่สุด
ประโยชน์ที่ดีแล้วเขินที่สุดเหรอบอกว่าจะน่ารัก
อันนี้ต้องแบบคอมเมนต์น่ารักน่ารักน่ารักรัวๆต่อไปนะคะ
เออ
ถ้าติดเกาะจะพาใครไปด้วย
อย่า
พี่ลี่ค่ะ
อย่า พี่เรียกว่าอย่า
ใครกินเก่งที่สุด
เป็นเลขค่ะ
เบลเล่
ถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงจะเป็นอะไรคะ
เป็นคนรวยนอนเฉยๆค่ะ
คำฮิตติดปากที่ชอบพูด
อาจจะยังนะตอนนี้ค่ะ
เล่าความลับคนข้างหลังมาหนึ่งอย่าง
อย่า
เออ ติดหมอนข้างค่ะ
ถ้าให้เลือกหนึ่งเมนูที่จะเลือกกินตลอดชีวิตจะเลือกกินอะไรคะ
ข้าวผัดมันเนื้อค่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ใช่หมดแล้ว
ฝากติดตามด้วยนะคะ Harmony Secret ดีลลับฉบับเล่นเล่ค่ะ ทุกวันเสาร์ทางช่องวัน 31 4 ทุ่มครึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สามารถรับชมออนไลน์เวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI หรือว่า iq.com ที่เดียวเท่านั้น
ที่เดียวเท่านั้นครับ
ไปด้วยเลย